สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่ชอบปลูกบอนสีนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลูกค้าที่ช่วยอุดหนุนบอนสีชายชน สลับกอที่ยังเหลืออยู่ก็ยังพอมีแบ่งปันอยู่นะครับผมสำหรับ บอนสีชายชนชุดนี้เป็นต้นค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เพราะว่าแม่พันธุ์ของเขาสวยนั่นเองนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมจะเน้นไม้ใบแดงๆนะครับผมเพื่อไปเพิ่มพลังโทนบวกนะครับผม นี่มีไม้แดงๆอย่างเช่นบอนสีนาคราชกวนอูบอนสีฮองเฮาต่างๆนะครับ แล้วก็มีราคา ที่เบาและแพงสลับกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ราคาเบาๆกันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูบอนสีชายชนนะครับสำหรับวันนี้บอนสีท้าวพันตามื้อนี้นะครับผมมีบอนสีพญาพันวังด้วยนะครับเผื่อท่านใดอยากรับไปเลี้ยงคู่กันนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นตระกูล ตับเดียวกันนั่นเองนะครับผมสำหรับบอนสีท้าวพันตานั้นจะได้หลายต้นนะครับผมแต่ว่าจะได้ต้นที่ไม่แก่มากนักครับผมนี่ได้แบบเป็นกอแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับเป็นฟอร์มกอมีหลายต้นนะครับ ประมาณเกือบสิบต้นพอละครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบรวมส่งเท่านั้นนะครับผมท่านใดที่อยากนับท่านใดที่อยากสะสมไม้ที่ราคาบ่แพงมากนักที่เป็นฟอร์มก่อนะครับแล้วมาต่อกันที่ บอนสีกระถางนี้นะครับผมสลับบอนสีกระถางนี้ คือบอนสีพญาพันวังนะครับสลับบอนสีพญาพันวังกระถางนี้นะครับเป็นสีค่อนข้างที่จะแจ่มและสวยนะครับผมเพราะว่าเพิ่นเป็นบอนที่มีหัวนะครับสำหรับบอนสีพญาพันวังกระถางนี้นะครับอาจจะบ่หลายต้นนะครับมีแค่สองสามต้นแต่ว่าได้ต้นที่กัดสีสวยแล้วนะครับผมนี่แต่ว่าอายุเพิ่นพอๆกันนะครับผมพญาพันวังกระถางนี้จะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบรวมส่งเท่ากันเลยนะครับผม อันนี้เปรียบเทียบให้ดูฟอร์มและก็ใบการกัดสีของเพิ่นนะครับ ท่านใดที่ชอบไม้พื้นใบชมพูนะครับผมอันนี้ก็เป็นโทนสีกลุ่มเดียวกันนะครับผมนี่เป็นกอขนาดกลางๆนะครับผมบ่เล็กมากนักนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีอยู่ สี่ห้า ต้นเลยนะครับในกระถางนี้นะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับนี่ก็จะมีมาแบ่งนะครับ นี่ครับปัจจุบันนี้นะครับผมถ้าเป็นเม็ดขาวๆอยู่หน้าใบแบบนี้นะครับเพิ่นจะอันนี้มีคนไปจดชื่อใหม่เป็นชื่อบอนสีอุสาแล้วนะครับผมแต่ว่าท่านใดที่อยากรับไปเลี้ยงต่อวันนี้นะครับผมมีแบ่งกระถางนี้นะครับผมสำหรับกอนี้จะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบรวมส่งเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นราคาพิเศษสำหรับท่านที่อยากได้ไม้ตัวนี้ไปเลี้ยงนะครับผม แต่ถ้าเพิ่นกลับมาเป็นใบเรียวยาวแล้วเม็ดขาวตรงหน้าใบเพิ่นจะหายไปแต่ว่าตรงนี้จะขึ้นขอบแทนนะครับอันนี้ก็คือข้อสังเกตหรือว่าการเล่นบอนสีนะครับ สำหรับบอนสีชายชลนะครับผมหลายๆท่านก็ ยังถามมาเรื่อยๆอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าหมดชุดนี้นะครับผมสำหรับบอนสีชายชลก็จะรอไปอีกสักพักนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าชุดหลังโตไม่ค่อยทันนะครับผมมาเริ่มต้นกันที่กระถางนี้นะครับสำหรับบอนสีชายชลมื้อนี้มาแบ่งสองกระถางนะครับกระถางนี้นะครับผมเป็นการป้ายค่อนข้างที่จะหาบสวยนะครับผมนี่แต่ละใบของเพิ่นนะครับค่อนข้างที่จะแดงดีนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีอยู่ต้นเดียวนะครับแต่ว่าได้ต้นไส้แม่พันธุ์เลยนะครับสำหรับบอนสีชายชลกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับผมอันนี้ได้ต้นที่คัดแจ่มๆมาให้เลยนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับ แล้วกระถางต่อมานะครับผมต้นนี้ป้ายเกือบเต็มใบเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ท่านใดที่ชอบแดงเยอะๆนะครับผมนี่สวยไป นี่ก็เป็นต้นใหญ่สวยอีกกระถางหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับสำหรับบอนสีชายชลกระถางนี้นะครับจะเป็นแดงเกือบเต็มใบเลยนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์ ความโตความสูงพอๆกันเลยนะครับ ไม้ชุดนี้นะครับผมจะสังเกตได้ว่าเพื่อจะแดงลงก้านแบบนี้เกือบทุกต้นเลยนะครับอันนี้เกิดจาก แม่พันธุ์เพิ่นได้แม่พันธุ์ที่สวยและดีนั่นเองนะครับผมท่านใดที่อยากเอาไปทำแม่พันธุ์หรือว่าท่านใดที่มีชายชลอยู่แล้วที่ป้ายบ่ค่อยสวยนะครับผมมาเอฟเอาช่วงนี้จะได้ต้นไซส์แม่พันธุ์และก็ต้นสวยไปเลยนะครับผม ขยับมาโซนฝั่งนี้นะครับผมมาชมบอนสีนาคราชกันนะครับผมสำหรับมื้อนี้มีราคาที่บ่แพงมากนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเป็นฟอร์มกอที่ค่อนข้างที่จะเรียวสวยนะครับสำหรับกระถางนี้คัดเลือกมาท่านใดที่ชอบแบบใบเรียวยาวนะครับผมบอนสีนาคราชนั้นก็เป็นบอนที่ค่อนข้างที่ตอบโจทย์นะครับผมบอนสีนาคราชนั้นจะแตกต่างจากบอนสีกวนอูตรงที่เขาจะยังมีเม็ดขาวอยู่นะครับผมแต่ว่าบอนสีกวนอูนั้นมื้อนี้ก็มีมาแบ่งนะครับผมนี่ท่านใดอยากเอาไปเลี้ยงคู่กันกับบอนสีกวนอูนะครับผมแล้วก็ไปชมความแตกต่างของเพิ่นนะครับสำหรับบอนสีนาคราชกระถางนี่นะครับความพิเศษตรงที่ได้หลายต้นมากๆเลยนะครับเกือบยี่สิบต้นเลยนะครับผมประมาณสิบห้าต้นขึ้นนะครับผมเพราะว่าเป็นบอนที่งอกขึ้นเพียบเลยนะครับผมสำหรับบอนสีนาคราชกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งเท่านั้นนะครับผมท่านใดที่อยากได้ฟอร์มที่ราคาบ่แพงมากนะครับผมสำหรับบอนสีนาคราชก็ เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยนะครับที่แผลงมาจากบอนสีฮองเฮานะครับนี่ยังมีเชื้อฮองเฮาอยู่ตรงเม็ดขาวๆของเพิ่นนี่เองนะครับผมนี่คือข้อแตกต่างระหว่างบอนสีนาคราชกับบอนสีกวนอูนะครับแต่ว่าใบเพิ่นจะผิวยาวสวยเหมือนกับบอนสีง้าวกวนอูเลยนะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้ต้นที่ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะครับขี้เกียจรอ เพิ่นโตนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมสำหรับบอนสีนาคราชกระถางนี้นะครับมีใบค่อนข้างที่จะผิวเรียวยาวสีเข้มสวยนะครับผมสำหรับบอนสีนาคราชกระถางนี้นะครับผมเป็นไซส์แม่พันธุ์นี่ครับดูรายละเอียดของใบของเพิ่นก่อนนะครับบอนสีนาคราชกอนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งแต่ว่าได้ไซส์แม่พันธุ์ต้นใหญ่ไปเลยนะครับสีนาคราชกระถางนี่นะครับผมมีอยู่เก้าต้นนะครับแต่ว่าได้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมอันนี้เป็นไม้ที่มีหัวใหญ่นะครับ บอนสีนาคราชกระถางนี้ท่านใดจะรับไปเลี้ยงต่อจะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับผมอันนี้การจัดส่งก็ถ้าราคาห้าร้อยก็จะจัดส่งแบบตะกร้าแพ็คให้อย่างดีถนอมใบให้ด้วยนะครับผม อยากได้บอนสีกวนอูนะครับไปเลี้ยงคู่กันนะครับผมกระถางนี้นะครับค่อนข้างที่จะหลายต้นนะครับผมได้สิบกว่าต้นเลยนะครับผม นี่ครับมาดูลำต้นของเพิ่นนะครับต้นแน่นมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้มีประมาณยี่สิบต้นได้นะครับผม บอนสีกวนอูกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งเพราะว่ามีจำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับผมท่านใดที่ชอบบอนสีกวนอูที่เป็นฟอร์มกอใบยาวๆนะครับผมอันนี้ก็เหมาะนะครับผมไปตั้งคู่กันกับบอนสีนาคราชจะสวยโดดเด่นมากๆเลยนะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้บอนสีฮองเฮานะครับอันนี้ ก็เป็นกอไซส์แม่พันธุ์ขนาดกลางๆนะครับผม อันนี้สามร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับได้จำนวนต้นประมาณ ห้าหก ต้นนะครับผมแต่ละกระถางนะครับอันนี้ท่านใดที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทักไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับบอนสีฮองเฮาหรือว่าบอนสีอื่นๆที่ท่านสนใจนะครับ สำหรับวันก่อนนะครับผมนำเสนอบอนสีหงเหินไปแล้วนะครับผมตระกูลหงนั้นเพิ่นจะมีใบที่ยกและเชิดขึ้นเหมือนหงหรือว่านกกำลังบินอยู่นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับถ้าเป็นสายแดงๆก็ต้องเป็นบอนสีหงหยกนะครับผมสำหรับบอนสีหงหยกนั้นเพิ่นจะมีสะโพกที่ยกขึ้นแบบนี้นะครับผมคล้ายๆบอนสีหงเหินเหมือนกันเพียงแต่ว่าใบของเพิ่นจะมีสีแดงนั่นเองนะครับผมใบค่อนข้างที่จะหนานะครับบอนตัวนี้เป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะครับผมแล้วก็เป็นบอนใบแดงที่น่าสะสมนะครับบอนสีหงหยกกระถางนี้นะครับได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับ ได้เป็นโกนแน่นๆแบบนี้มีประมาณ หกเจ็ด ต้นเลยนะครับผมบอนสีหงหยกกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้สำหรับท่านใดที่ชอบไม้พื้นใบแดงๆอยากสะสมไม้ใบแดงไปตั้งประดับหน้าบ้านนะครับเป็นไม้โทนที่มีพลังบวกและให้โทนที่อบอุ่นนั่นเองนะครับสำหรับช่วงหน้าหนาวนี้นะครับผมมาชมกันต่อที่บอนสี นาคินเทวราชนะครับผมสำหรับบอนตัวนี้นะครับจะเป็นบอนที่กัดสีจากสีเขียวมานะครับผมแล้วก็ไล่เป็นโทนกัดสีนะครับมาดูต้นเล็กของเพิ่นนะครับนี่เห็นบ่ครับก็จะมีลักษณะค่อยๆกัดสีไปเรื่อยนะครับสำหรับท่านใดที่เลี้ยงต้นเล็กอยู่กะต้องใช้เวลาสักพักนะครับผมกว่าจะเห็นฟอร์มที่ลายสวยออกมาแบบนี้นะครับเป็นบอนที่มีสีเขียวแทรกตัดกับสีแดงนะครับผมอันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับคัดเลือกไซส์แม่พันธุ์มาให้เลยนะครับนี่กว่าจะเลี้ยงตัวมาจากต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับต้องใช้เวลาหลายเดือนนะครับผมสำหรับบอนสีนาคินเทวราชกระถางนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์มีอยู่หลายต้นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับมันมีแทงหน่อเพิ่มขึ้นสองหน่อนะครับเป็นสี่นะครับผมฉะนั้นกระถางนี้มีอยู่สี่ต้นนะครับจะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมอันนี้ได้ต้นใหญ่ไปเลยนะครับบ่ต้องรอให้ขยับกระถางให้ใหญ่ขึ้นเพิ่นก็จะมีฟอร์มใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเป็นไม้ที่มีสีตัดกับสีแดงค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับไม้ตัวนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์กดให้เป็นกำลังใจนะครับท่านใดที่สนใจต้นไม้ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้า ยินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและติดตามนะครับ